วันนี้เวลา17นาฬิกา12นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมริงวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช2568โอกาสนี้สมเด็จพระนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมภศษีสว่างควัตวรัคติยาราชนารีเฝ้าทูลละองทุลีพระบาทรับสเสด็จในการน,นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏ,ปฏิมาชัยวัดรัชากาลที่หนึ่งถึงรัชากาลที่เจ็ดและรัชากาลที่เก้าที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบทรงศีลพระราชาคณะถวายศีลจบ ทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทวดาที่รักษาพระนพปะลลมหาสเสวตชัตรเครื่องราชากกุธภัณฑ์สงคมพระมหาราชครูพิธีศีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์อ่านประกาศพระราชพิธีชัตรมงคลพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบถวายอเดีเรเกถวายพระพรล,ลา พระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสมโภธพระมหาเสวตฉัตรพระราชูประโภคฉลองเสิรราชสมบัติเนื่องในวันคล้ายวันบรมราชาพิเศษของพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์จัดขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฎวิทยามหาราชรัชกาลที่่ นารัชกาลปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบร,รมราชาพิเศษตามโบราณราชาประเพณีในวันที่4พฤษภาคมพุทธศักราช2562หลังจากนั้นทุกปีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชกุศลทักษิณานุปทานและการพระราชพิธีฉัตรมงคลรวม3วัน โดยวันแรกวันที่สองพฤษภาคมเป็นงานพระราชกุศลทักษิณานุประทานณพระที่นั่งอมรินวินิจฉัยเพื่ออุทิศส่วนกุศลถวายแด่พระบรมราชบุพการี วันที่3พฤษภาคมเป็นวันเริ่มพระราชพิธีชัตรมงคลและวันที่4พฤษภาคมเป็นวันชัตรมงคลซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตติยาธิราชณประสาทพระเทพบิดรตั้งแต่เวลา8นาฬิกาถึง17นาฬิกาด้วย